ไลด์ชุดใหม่แล้วนะครับ อันนี้เป็นสไลด์ชุดใหม่แล้วนะครับ นะ นิ่มเลยนะครับ ทีนี้ นี่มัน mix ใหม่เลยตอนนี้ แล้วก็บอร์ดบอร์ดล้างให้เรียบร้อยนะครับ บอร์ดเช็คล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือประกอบ test นะครับ เหลือประกอบ test รอบแรกนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ เดี๋ยว test รอบแรกติดปัญหาอะไรก็เก็บรายละเอียดอีกนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เหมือน mix ใหม่เลยตอนนี้นะครับพี่ โอเคเลยนะครับเออโอเค เดี๋ยวผมไปประกอบ test รอบแรกดูก่อนครับ ครับผมครับพี่เอ่อ test แรกก็โอเคเลยนะ อันนี้ test แรกนะนะครับ
โครงสร้างส่วน ผมยกตัวอย่างอย่างสิงคโปร์เนี่ย
อันนี้โอเคเลย
เขาเนี่ย
นะครับ
ถือเป็น ตัวอย่างความสำเร็จของการที่รัฐบาลเข้ามา
เดี๋ยว พักทิ้งไว้ คืนนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผม test อีกทีนึงแล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วก็ไม่มีอะไรก็
สร้างระบบอะไรต่างๆนะปรับปรุงโครงสร้างของเศรษฐกิจ จนกระทั่งเขา
เสร็จแล้วล่ะนะครับ
ก้าวทะลุจาก ประเทศกำลังพัฒนาเป็นประเทศ
อาจจะส่งได้
advance
ส่งกลับได้พรุ่งนี้เลยช่วง
ตอนนี้เวียดนามก็บอกโห
ช่วงบ่าย นะเพราะพรุ่งนี้มีขนส่งมารับนะครับ
รัฐบาลเข้ามา ทำเยอะมาก
ก็ไม่มีอะไรผมเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยเลยทำความสะอาดให้ตอนนี้สภาพเหมือนเหมือน
ปรับโครงสร้างทั้ง นะเขาลดเลยลด ลดอะไรต่างๆ
การใช้งานสัมผัสนี่เหมือนใหม่เลย
แม้กระทั่ง เอ้ย
เรื่องเสียงก็โอเคเลยนะครับ
ในเวียดนามมันมีเยอะเกินไป
ไม่มีก๊อกแก๊กนะครับ
ไม่คุ้มประหยัดต้องประหยัดโดยการลดลง ทำงานร่วมกัน
แผนซ้ายแผนขวานะ
นะลดกระทรวงทบวงกรมที่ไม่จำเป็นที่ซ้ำลด ใช่ไหมการศึกษาก็เปลี่ยนเลย
เดี๋ยวเหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยครับผม
ต้องทำเป็น
แค่นั้นนะครับเดี๋ยวเอาทิ้งทิ้งไว้คืนนึงพรุ่งนี้
ศึกษาภาษาอังกฤษภาษาอะไรต่างๆ ต้องทำสเต็ม
เก็บรายละเอียดอีกหน่อยนึง